ชัดพอมั้ยเบสท์ รักษ์วนีย์เปลี่ยนโปรไฟล์ภาพนี้หลังลือเลิกตงตง ตกเป็นกระแสข่าวลือรักล่มอีกครั้งสำหรับคู่ของตงตงกฤษกรและเบสท์ รักษ์วนีย์ เพราะฝ่ายหญิงอันฟอลโล่อินสตาแกรมของฝ่ายชายไปแล้ว แถมรูปคู่หวานๆยังหายเกลี้ยงหน้าไทม์ไลน์ ล่าสุดเบสได้เคลื่อนไหวอีกครั้ง ผ่านทาง channel YouTube โดยเจ้าตัวได้ทำการเปลี่ยนภาพโปรไฟล์ของช่องจากเดิมที่มี ห้า คนตอนนี้เหลือเพียง สี่ คน เป็นการตัดรูปผู้ชายหนึ่งคนที่คาดว่าน่าจะเป็นหนุ่มตงตงออกไป งานนี้ยิ่งทำให้กระแสข่าวลือต่างๆ ดูท่าว่าจะมีมูลมากขึ้นไปอีก แต่ยังไงก็ขอให้ทุกคนรอความชัดเจนจากปากของทั้งคู่กัน ต่อไปว่าตกลงเลิกไม่เลิก